คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมนทการพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะแอดก็จะมีตัวเลขแนวทางนะคะจากเจ๊สรคนฝันแม่นมานำเสนอท่านผู้ชมนะคะ ค่ะท่านผู้ชมก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะคะ จากเจ๊สรเนาะค่ะแอดก็จะขอขอบคุณนะคะ ทีมงานอายไส้เนาะค่ะทางอีสานใต้นะคะ คนกับสร้างอ่อนซ่อนทินอีสานอายพ่องพ่องบ่าวอีสานทิดแก่นและขุมทรัพย์พญานาคนะคะ เพิ่นก็ได้ส่งคลิปมาให้แอดได้นำเสนอ เอฟ ซี แฟนช่องมนตการพารวยเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานในเด้อค่ะ ค่ะมาไปเบิ่งไปฟังนำกันนะคะ ว่าในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่จะถึงนี้ เจ๊สรคนฝันแม่นนี่เพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะ
เขาก็เดินทางมานะครับผมนะครับมาถึงมาฮอดนะครับผมเจ๊สรคนฝันแม่นนะครับผมนะครับแต่แต่งวดที่ว่าเพิ่นฝันงวดสองสองนะครับผมเขาก็บ่มีเวลาได้ตามนักเที่ยนะครับผมนะครับมื้อนี้ก็เลยได้มีโอกาสสวัสดีครับผมเจ๊สรสวัสดีครับ จะได้สบายดีบ่ครับผม
เออ สบายดีอยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแห้งอยู่ติ
นอนหลับฝันดี
ครับเป็นจะได้เนาะเอ้าคือให้ให้หยังมาบ่ครับนี่
เอาหญ้าให้กินยามมื้อแลงเข้าคอก
โอ้ซื้อหยังล่ะครับนี่
มาเฮก้องฟ้า
เจ๊สรเด็ด YouTube บ่ครับนี่
เฮ็ด ช่อง
ซื้อหยังครับช่อง
มาเฮก้องฟ้า
มาแห่กองฟ้า
จ้า
มีคนติดตามหรอบ่ครับนี่
มีอยู่
โอ้ฝาก
หากแต่ว่าท่านหลายฝากกดติดตามนำแน่ มา
เฮ็ดเกี่ยวกับหยังครับผม
ก็ชีวิต เลี้ยงมาชีวิตชาวบ้านเฮานี่ล่ะอยู่คนกับหมาอยู่นำกัน เลี้ยงกันไป
หลังจากที่ฝันงวดสองสองเนี่ยก็ทางทีมงานบ่ได้ตามจักเที่ยเนาะเจสอนนะครับผมตามมาเที่ยนึงบัดนี้ก็หลังจากนั้นก็บ่ได้ตามมาอีกเที่ยก็มื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะมื้อนี้เจสอนมีความฝันฝันดีแล้วบ่ครับผมพูดจังไดครับงวดนี้ครับ
แม่ ก็ว่าฝันดีอยู่ได้ละงวดนี้
มันเป็นจังไดคือความฝันว่าให้ฟังหน่อยบ่
ฝันว่านี่นี่นี่เขาส้นรถขังทั้งขังรถคันนี้เลยนี่
รถหยังรถไว้เข็นมานี่บ่ครับ
เดี๋ยวรถเข็นมานี่แหละโอ้ย ฝันอยู่หมดคืนแต่เรื่องเดียวเดียวเสียใจกับพองว่าเขาส้นข้างหลังข้างคางเพิ่นว่า
รถข้างๆ
ส้นข้างรถคันนี้แหละแต่ว่างวดก่อนนั่นนั่นทะเบียนรถคันนั่นนั่นหกสองเก้ามันออกเลยเด้
อืม หกสองเก้าทะเบียนเก่านั่นบ่
แม่นทะเบียนเก่า
อืม อันนี้ทะเบียนใหม่บ่ครับนี่
อันนี้ทะเบียนใหม่นี่ไปจดทะเบียนมาใหม่
ทะเบียนตัวใด โอ้
หกสองเก้าซื้อลอตเตอรี่น้ำได้สิ
โอ้สุดจับเลยครับเจสอน
นี่ซื้อลอตเตอรี่ได้แล้ว
ซื้อลอตเตอรี่พร้อม
นี่
ใส่ศูนย์เจ็ด โอ้ตรงกับเลขทะเบียนเลยตัวนี้
นี่ ห้าแปดศูนย์เจ็ด
ห้าแปดศูนย์เจ็ดได้สามตัวเลยทีนี่ โอ้ได้สามตัวเลยครับพี่น้องห้าแปดศูนย์เจ็ด ห้าแปดศูนย์เจ็ดนะครับลอตเตอรี่เจ๊สรซื้อแล้ว
อืม
นี่นะครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมนะครับเจ๊สรซื้อแล้ว ห้าศูนย์เจ็ด ฝันครับ
ฝันฝันว่าเขาตำข้างรถตัวนะ
อืมก็มีโอกาสเนาะขันฝันแนวนี้เนาะตามจังหวัดก้อนเนี่ยที่ว่าฝันว่าทะเบียนเก่านั่นฝันลักษณะแบบนี้ติ
จังวะ เออ ฝันลักษณะแบบนี้แหละฝันว่าเขาส้นข้างหน้าตัวนั้นน่ะ
อืม
เลข ก็ไปจดทะเบียนใหม่เนาะ
อืม
ตัวเก่าน่ะมันหกสองเก้า
ตัวเก่าน่ะ
ตัวเก่าน่ะ
หกสองเก้าออกสองเก้างวดที่ผ่านมา
โอ้สองเก้าสิผ่านมา อันนี้ไปอันนี้ไปจดทะเบียนมาใหม่นี่ก็เลยได้ได้ใหม่
ครับผม นะครับกับโบเน่เนาะนะครับผมนะครับ
อ่า
ศูนย์เจ็ดนะครับเดี๋ยวซูมให้พี่น้องมึงก่อน โอ้ สรุปแล้วให้พี่น้องลงทุนกับลงทุนศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่ติ
แม่นล่ะค่ะรูดเลยศูนย์
หลุดศูนย์
รูดศูนย์
มักศูนย์บ่ครับงวดนี้
มากศูนย์
อืมครับ
ศูนย์ศูนย์หอดศูนย์เก้ารูดไปรูดพี่น้องหาจะเป็น
ครับผมเจสอนคนฝันแม่นจากงวดก่อนเนาะฝันว่าอย่างก็สมัยงวดสองสองเนี่ยฝันว่าจะเด็กคือว่าถือคักถือแน่ดิงวดสองสองว่า
จ้ะ อันสองสองก็ฝันว่าเขามาให้เลยแหละเนาะสองสองเนาะ
อืมเขาให้เอามาให้เลย
เอามาให้เลยแหละเนาะผู้เฒ่าเอามาให้สองสอง
งวดนี้มีตัวมักอีกเป็นพิเศษอีกบ่ตัวอื่นมีบ่ครับสำหรับเจสอน
ตัวอื่นก็บ่วันบ่ว่าปานใดนะก็ว่าจากมักศูนย์นี่แหละให้รูดศูนย์นี่แหละ
มักศูนย์แห้ง
แม่น
แต่กับหนึ่งหากระดังได้เจบ่บ่มีมักแน่ติ
หาศูนย์หาหนึ่ง
อืมขันมีหาหาศูนย์หาหนึ่ง
อ่า
ให้ที่ศูนย์ไว้ว่านเถอะ
ติดศูนย์ไว้ก็ยังนะ
อืมขันฝันลักษณะแบบนี้มักออกมักมีโศกโลดสำหรับฝันแบบนี้
แม่นแต่ฝันจังซี่หมานหลุดเด้แต่เก่า
ครับท่านผู้ชมเด้อครับผมนะครับ เอาไปวิเคราะห์พิจารณามึงนะครับผมสำหรับเจสอนนะครับคนฝันแม่นนะครับผมนะครับหลังจากที่เขาไปตามมาหลายงวดนะครับผมแต่แต่งวดสองสองเนาะที่เจสอนฝันได้สองโตบอกแข็งๆเลยครับว่าสองสองนะครับผมนะครับวันนี้เจสอนกับฝันมาอีกทีนึงก็คือว่าฝันว่ารถตามงวดก่อนเนาะงวดก่อนนี่เป็นรถทะเบียนทะเบียนคันนี้แม่นบ่ครับเจ
ทะเบียนคันนี้แหละแต่ว่ามันเป็นทะเบียนหกสองเก้า
ทะเบียนเป็นสองเก้า
แม่น
เอาทะเบียนเก่าไปใส่ครับผม
ทะเบียนเก่าก็บ่จดทะเบียนใหม่บ่ได้เสียภาษีมันก็เลย ตัดออกก็เลยไปจดทะเบียนใหม่
โอ้อันนี้ก็ได้เป็นทะเบียนใหม่
แม่น
เด้อนะครับผมทะเบียนเก่าของเจสอนคือว่าเพิ่นไปจดใหม่เนาะทะเบียนเก่านี่ขาดภาษีนะครับเพิ่นก็เลยไปจดใหม่ตัวตัวเก่านี่มันเป็นเลขอิหยังก่อนเด็กตัวเก่านี่
สองเก้า
หางสองเก้า
แม่น
อืม
สามตัวมันหกสองเก้ามัน
อืมงวดนี้ก็มาเมืองครับพี่น้องครับทะเบียนใหม่เจสอนฝันแนวเก่าอีกฝันแบบเก่าครับท่านผู้ชมนะครับผมศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เด้อพี่น้องนะครับผมก็ลองไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเมืองเจสอนก็ได้ไปใบหนึ่งแล้วนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม
มีใบเดียวก็เลยได้ใบเดียว
ครับ ศูนย์เจ็ดเน้นมักเป็นศูนย์ครับเจสอนบอกว่านะครับมักแห้งที่สุดก็คือศูนย์นะครับผมให้หูดศูนย์ไปเลยเนาะเจเนาะ
รูดศูนย์ไปเลยแล้วจากศูนย์ศูนย์หอดศูนย์เก้าไปเลย
ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เก้า
จ้ะก็ลงลงทุนเบิงหา
โอ้ ครับหามีโศกมีหมานำกันเนาะ
เป็น มีโชคมีหมานเป็นจังบุญ
อืม ครับผมนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับเด้อท่านท่านใดที่อยากจะพ้อเจ๊สรกับไปเมืองใดนะครับทางช่อง YouTube เนาะ YouTube ชื่อช่องหยังครับเจ
มาแห่ก้องฟ้านี่
พิมพ์คำว่ามาแห่กองฟ้า
แม่นกดติดตามให้น้ำแน่ฝากช่องน้ำแน่นี่
โอ้ ครับผมกองฟ้าเนี่ยอายุเจ้าปีเลยครับสำหรับกองฟ้านี่
ปีนี้ก็แปดปีเลยจ้ะ
ที่นี่ก็แปด
จ้ะ
อ่าน แปดศูนย์ศูนย์แปดสิบแปดศูนย์บ่กองฟ้า
อืม
อืมครับผมสำหรับปีนี้ก็แปดปีแล้วกองฟ้ากองฟ้านี่เฮ็ดอีหยังครับผมเอากิจกรรมประจำวันของกองฟ้าเวลาออกหาเงินเนี่ยใส่ไปที่แบบใดครับ
อ่านก็มีรถนั่นรถแห่นั่นรถรถ
อืม
ไอ้เด็กน้อยขี่เลาะบ้าน
รถแห่
รถแห่
แห่มาถึงว่าแห่ใดไปเมืองใดบ่ครับเจ
เบิ่งได้แห่บุญแห่นาคแห่หยัง
ครับพาไปเมืองครับ โอ้ มีรถแห่
รถแห่ไป
นี่นะครับเด้อนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะเอามาไปแห่เนาะบัตรเขามีสากเนาะท่านนี้มีหา
เออมาก
ม้าแห่ก้องฟ้านะครับผมนี่ครับผู้ชมเด้อนี่ครับม้าแห่ก้องฟ้าอันนี้เบอร์โทรผู้ใดครับเจนี่
อืม อันนี้เบอร์โทรเจเองนี่ล่ะ
โอ้ครับ เอฟ ซี เด้อนะครับผมนะครับ ครับผู้ใดอยากสิโทรมาสอบถามตัวเลขกับเจนะครับผมถ้ามีโชคงวดนี้ก็โทรเข้ามาได้เด้อนะครับผมจริงกลางเข้ามาได้ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า เก้า สอง ห้า สี่ หนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับอันนี้เบอร์โทรของเจสอนโดยตรงเลยบ่ครับนี่
จ้า
รับสายอยู่หรอวะเนาะ
ก็รับอยู่พี่น้องคนใดโทรมากก็รับซื้อสายแหละถ้าบ่ติดขัดอีหยัง
ครับ โอ้เจสอนก็ยังรับสาย ผมนะครับสำหรับท่านใดที่อยากสิมีโชคนะครับเจสอนวันนี้เจสอนก็ให้มาศูนย์เจ็ดตัวเดียวโคโลฝันศูนย์เจ็ดแต่ว่าทะเบียนรถนี่ก็จังที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเนาะนะครับก็ลองหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเมืองสลับงวดนี้นะครับผมนะครับเจสอนเพิ่นก็มีกิจกรรมกับกิจการของเพิ่นก็คือว่าเป็นหมาแห่รถแห่เนาะนะครับรถแห่
ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เบอร์โทรนี่แหละจ้ะ เบอร์
แห่แนวใดนะครับผมแห่นาคแห่บุญแห่หยังทุกอย่าง
แห่บุญแห่หยังแห่สุยัง
ผู้ชมเห็นนะครับเนาะนะครับก็ลองหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเมืองสลับงวดนี้นะครับผมนะครับเจสอนเพิ่นก็มีกิจกรรมกับกิจการของเพิ่นก็คือว่าเป็นหมาแห่รถแห่เนาะนะครับรถแห่
ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เบอร์โทรนี่แหละจ้ะ เบอร์
แห่แนวใดนะครับผมแห่นาคแห่บุญแห่หยังทุกอย่าง
แห่บุญแห่หยังแห่สุยัง
ปกตินี่สิไปหาเงินอยู่ในแถวภาคอีสานสิให้เด็กน้อยคิดสิ
ภาคอีสานให้เด็กน้อยขี่คนละยี่สิบบาท
โอ
คนใหญ่ก็ห้าสิ้บบาทอ้อมบ้านเฮานี่ล่ะเลาะไป
โอ้ตามหลักท่านถ้าบ่บ่ติดปัญหาโควิดก็ได้เดินทางแล้ว
แต่บ่ติด เออแม่น จ้ะปานนี้ก็บ่ได้อยู่ดอกก็ไป
พยายามพี่ยามน้องแล้วเนาะ
ไปยามพี่ยามน้องทั่วภาคอีสานเฮานี่ล่ะ
ครับผู้ใดขัดเห็นมาแห่กองฟ้าก็อย่าลืมไปทักเด้อนะครับทางโซนภาคอีสานถ้าเกิดว่าฟ้าแจ้งเนาะนะครับฟ้าแจ้งอันคือว่ารัฐบาลมันเปิดยังให้ได้สะดวกสะดวกเข้าก็จะได้อันนี้
จ้ะ
เจสอนเด้อสำหรับท่านใดที่เห็นมาในหมู่บ้านนะครับก็สิถามหาเจสอนได้เลยเห็น กองฟ้าบ่กองฟ้าบ่ว่าซั่น
แม่นแล้วก็
นะครับซื้อกองฟ้ามาเพิ่นนะครับผม
รูปรอกองฟ้ารูปรอตัว
ครับผมกองฟ้านะครับเด้อพี่น้องเฮาถ้าผู้ใดสนใจนะครับผมนะครับอาเจสอนโชว์ตัวเลขของทีนึงนะครับผมโชว์ตัวที่เจสอนซื้อให้นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลในเอฟซีอัน
นี่เดี๋ยวนี่นี่นี่มาโชว์ทางถือถือกระป๋ายรถเลยได้
ครับผมถือกระเป๋ารถเลยตี
อ่า
ใส่
นี่
โอ้นี่คนครับ โอ้ย
เบ้ ยคักแน่
คักแดดพี่น้อง ตรงกับเลขป้ายรถเลยบ่เจ
แม่นแล้วเนาะ
นี่ครับห้าแปดศูนย์เจ็ดอันนี้ก็ ห้าแปดศูนย์เจ็ดคือกันครับพี่น้องโอ้เอาเอาเอาเป็นแนวทางเด้อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องครับนำไปลงทุนได้นะครับสำหรับเจสอนนะครับผม
อืม อืม
เจสอนขอถ่ายรูปรอๆจากรูปนะครับหนึ่งสองสามครับผมอ่าครับผมอ่าโอเคครับผมนะครับขอบคุณเจสอนหลายๆครับผมที่ให้แนวทางนะครับเด้อครับผมครับ
จ้า ขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
ครับผมครับท่านผู้ชมนะครับเด้อสำหรับเจสอนนะครับผมเจสอนก็ให้ไปแล้วนะครับเจสอนก็ให้ไปศูนย์เจ็ดนะครับผมศูนย์เจ็ดนะครับห้าศูนย์เจ็ดนะครับเป็นเลขความฝันนะครับงวดก่อนเพิ่นก็ฝันได้สี่เลยครับสองเก้าเพิ่นบอกว่านะครับสองเก้าเพิ่นก็ฝันได้สี่เลยทะเบียนรถเก่าเพิ่นหกสองเก้านะครับผมนะครับทะเบียนมื้อนี้งวดนี้เพิ่นก็ฝันจากที่ท่านผู้ชมรับฟังไปนะครับผมว่า มีรถเพิ่นส้นเนาะส้นข้างนะครับผมนะครับเขาก็เดี๋ยวมาตามให้เลยเด้อพี่น้องนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับปิดให้ทีมงานเราสู่สู่ช่องเด้อครับพี่น้องครับผมนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ